ถ่ายเฟี้ยว บินฟ้าว พาคู่หูตะลุย Hokkaido ฟรีกับ dtac Data Roaming ก็ผ่านไปแล้วนะครับ กับกิจกรรมดีๆ จาก dtac Data Roaming ร่วมกับรายการ จี พี เอส พาผู้โชคดีไปเปิดประสบการณ์ใช้ Data Roaming แบบมั่นใจ เน็ตไม่รั่ว พร้อมกินเที่ยวช็อปฟรีตลอดทริปที่ Hokkaido กับผมดีเจเผือก
จะเป็นครั้งแรกของ จี พี เอส ครับ ที่ผมจะไม่ได้เดินทางคนเดียว ดีเจเผือกครับผม
สวัสดีครับ ครับ สวัสดีชาว จี พี เอส ครับผม โอ้โห แล้ววันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวด้วยพี่ผมพาผู้โชคดีจากกิจกรรมถ่ายเฟี้ยวบินฟ้าวพาคู่หูตะลุย Hokkaido ฟรีกับ dtac Data Roaming
เรียกว่าเป็นผู้โชคดีจริงๆ
เท่านั้นยังไม่พอ ยังมี mission สนุกๆ จาก dtac Data Roaming มาให้เล่นกันอีกด้วย เล่นเน็ตแบบ non-stop ได้ทุกที่ มั่นใจได้เลย เน็ตไม่รั่ว
เกมแรกจะให้ทั้ง สี่ คู่เนี่ย ช่วยกันถ่ายคลิป อัปโหลดลง Instagram ด้วย ภายใต้โจทย์ Worry Free Worry Free คืออะไร
ไม่ซีเรียส
<laughs>
ไม่กังวลอะไรเงี้ยครับ
เกือบถูก ไม่กังวลเรื่อง
อินเทอร์เน็ต
อินเทอร์เน็ตมันจะทำไม
ไม่รั่วค่ะ
ต้องสี่คู่ถึงจะเข้าคอนเซปต์
เผือกนั่งชิลมาก
เกือบหลับพี่
โอ้แต่มันชิลมากจริงเพราะว่าตอนนี้เมื่อกี้พี่เพิ่งเช็คอากาศ
เป็นไงฮะ
ตอนนี้เราอยู่ สิบห้า องศา
โอ้
เห็นปะ
อากาศกำลังดีเลยพี่
ใช่ไหมอินเทอร์เน็ตช่วยเราได้
ใช่
เพราะว่าทำให้เราเช็คสภาพภูมิอากาศได้ตลอดเวลา
ใช่ โอ้โห
เห็นไหมและคู่ที่ชนะก็คือ คู่ที่สี่อ่าอะไรนะเน็ต
ของรางวัลจะเป็นอะไร เดี๋ยวไปลุ้นกันตอนดินเนอร์
ไปลุ้นเอาไปลุ้นเอา
กติกาครับเด็กๆ จะต้องเข้าไปหากล่องดนตรีที่พี่เอสเป็นคนเลือก
โรงงานกล่องดนตรีมีเป็นล้าน
ลองดู เดี๋ยวพี่มีคำใบ้ให้ด้วย
อืมผมเลือกอันนี้แหละ คิดว่าคนที่ได้น่าชอบนะครับ
และนี่คือคำใบ้ ชูบิดูวับ ชูบิดูวับ อูวีอูวี
วิววิวป้าช่วยได้เยอะมากพี่เผือก
แป๊ะ
เออเลือกแบบว่ามีไอเดียเนาะ
ร่วงหล่นเอ อ
เดี๋ยวให้ให้เขาไปถ่ายแบบ create กันหน่อย แล้วก็วัดยอดไลค์กันเลยพี่คู่หนึ่งเนี่ยรวมยอดไลค์กันไปเลยมัดรวมกันมาเลย
อุ้ยเน็ตเร็วมากเลยแป๊บเดียว
อืม
จริง
หนึ่งร้อยห้าสิบหก
ผู้ชนะก็ได้แก่
แน่นอนอ่ะ
วินและดรี
อ่า
หลงแล้วเนี่ย เดี๋ยวลอง search ดูดีกว่า search map ดีกว่า Walk หนึ่งนาทีอ้าวโธ่นี่ไง มาแล้ว เซนเจ
หวังว่าเดี๋ยวทริปหน้านะครับ ก็คงจะได้มีกิจกรรมดีๆ แบบนี้ร่วมกันอีกนะครับ จี พี เอส dtac Data Roaming
แล้วอย่าลืมติดตามกิจกรรมดีๆ แบบนี้อีกกับ dtac Data Roaming นะครับ